ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มะรุมปอกเปลือกวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือกวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ยอดมะขามอ่อนวันนี้ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอกวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผลวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วงวันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียววันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจวันนี้ เก้า บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้นวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอดวันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกงวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุยวันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลีวันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ววันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อยวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนาวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นช่ายฝรั่งวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่นวันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทยวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาววันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชีวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพราวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลักวันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียววันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาววันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่ายเขียววันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอมวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลูวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยวันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัววันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อนวันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอมวันนี้ สอง ร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้ สี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลือง วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวาน วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ สิบห้า บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ แปด บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่ วันนี้ สามร้อย บาทต่อมัด ดอกสลิด วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลัง วันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียว วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุก วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทย วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ สี่บาทสามสิบ ตังค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ หกบาทสิบ ตังค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ เจ็ดบาทสิบ ตังค์ต่อลูก เห็ดกระด้าง วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ ห้าสิบหก บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ